สิ่งที่ผู้หญิงส่วนใหญ่พลาดในการที่จะมีชีวิตคู่และในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ก็คือ ผู้หญิงเนี่ยมักจะพลาดในเรื่องการดูแลตัวเองนะคะ คือผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยคิดนะคะว่า ฉันมีสามีแล้ว ฉันมีคู่รักแล้ว ฉันมีคู่ชีวิตแล้ว ฉันไม่ต้องทำอะไรให้สวยก็ได้ ฉันไม่ต้อง เขาเรียกว่าแบบฉันไม่ต้องมาทำตัวเองให้ดูดีตลอดเวลาก็ได้ เพราะฉันมีแฟนแล้ว อันเนี้ยคุณคิดผิดมากเลยนะคะ <laughs> เพราะว่า เวลาที่คุณอยู่กับแฟนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยค่ะ แล้วเวลาที่คุณไม่ดูแลตัวเองเนี่ย ผู้ชายเนี่ย จะเริ่ม turn off เรื่อยๆนะคะ turn off ก็คือเหมือนเริ่มแบบหมด หมด เขาเรียกว่าหมด หมดสิ่งที่แบบดึงดูดคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะคะ แล้วมันจะสะสมไปเรื่อยๆค่ะ บางคนเนี่ยคิดว่าเออไม่เป็นไรหรอก แบบ เขายังไงเขาก็ไม่เลิกกับฉันหรอก มีลูกด้วยกันแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าตรงเนี้ยผู้หญิงพลาดมากนะคะ เพราะว่าบางคนไม่ดูแลตัวเองเนี่ย พออายุเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ย มันก็จะเริ่มอ้วน เริ่มมี ริ้วรอย เริ่มมี เขาเรียกว่าเบลลี่อะค่ะ แบบว่า อ่า พุง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนั้นแหละค่ะ แล้วผู้ชายเนี่ย เวลาเห็นเนี่ย เขาก็จะเริ่มแบบ นี่แบบเมียฉันเหรอ อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แบบ เขาก็จะไป แต่ แต่เขาก็จะไปหันมอง หันไปมองผู้หญิงที่แบบ สวยแซ่บหุ่นดีนะคะ ค่ะ จริง เพื่อนๆบางคนเนี่ยคิดว่าไม่มีอะไรนะคะ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ เพราะว่าผู้ชายเนี่ย อ่า ในเรื่องของสมองเขาอะค่ะ เขาค่อนข้างที่จะดึงดูดอะไรที่สวยงาม ภาพที่เขาเห็น ไม่ว่าจะเป็นรูปในเน็ต หรือว่ารูปลักษณ์ของคุณที่เขาเห็น หรือว่าผู้หญิงเดินผ่านที่หุ่นดีๆเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมองนะคะ เพราะเขาจะดึงดูดในเรื่องของภาพตัวนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณอยากจะครองรักกับแฟนไปนานๆ ไม่ให้เขาแบบ เหมือนไม่ให้ไม่ให้เขาแบบเป็นเหลียวมองคนอื่นเนี่ย คุณก็ต้องดูแลรูปลักษณ์ของคุณให้ดูดีอยู่ตลอดเวลานะคะ <laughs> ค่ะ อันเนี้ยก็ลิศฝากไว้ให้ทุกคนนะคะ คืออันเนี้ยเป็นเรื่องรูปลักษณ์ที่ผู้ชาย คือผู้ชายเป็นอะไรที่ชอบดูรูปลักษณ์อะค่ะ แต่ในเรื่องของจิตใจเนี่ย อันเนี้ยคือคุณจะต้องมีอยู่แล้วที่มีทัศนคติดี เพื่อที่จะมัดใจไม่ให้เขาไปไหนนะคะ ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ทุกคนพลาดอันดับแรกเนี่ย ก็คือการดูแลตัวเองนั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้ลิศฝากไว้เท่านี้นะคะ คราวหน้าเจอกันใหม่ค่ะ